เราอยู่ในโลกที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับทุกวันของชีวิต ทั้งเรื่องเที่ยว เรื่องกิน เรื่องเล่น ไม่เว้นแต่การทำงาน ความไฮเทคจาก เอ ไอ และ ไอ โอ ที และสารพัดเทคโนโลยีช่วยทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ภาคการผลิตและอุตสาหกรรมก็เช่นกัน เรามีเครื่องจักรไฮเทคสารพัดที่ช่วยให้คุณทำธุรกิจได้ง่ายยิ่งขึ้น ทั้งเครื่องปอก คัด สับ หั่น ช่วยเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมได้ภายในพริบตา บด นวด ผสม เคลื่อนย้าย ตรวจสอบคุณภาพ แพ็คบรรจุ รักษาอุณหภูมิ จนส่งถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัย และยังมีสารพัดเทคโนโลยีที่เป็นโซลูชันให้เส้นทางธุรกิจของคุณดีขึ้นกว่าเดิม หนึ่ง นอกจากเครื่องจักรยุคใหม่จะไฉไลด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่าแล้ว ส่วนใหญ่มักจะมีระบบ Automation แจ้งปัญหาการใช้งาน ตรวจสอบ และซ่อมบำรุงตัวเองได้ สอง จากที่เคยต้องตรวจสอบคุณภาพทีละชิ้นทีละชิ้น ก็เปลี่ยนมาตรวจสอบด้วยวิธีสุดล้ำจากเซ็นเซอร์อัจฉริยะภายในพริบตาเดียว สาม เครื่องจักรและเทคโนโลยีจะทำให้คุณใช้คนได้คุ้มกว่าที่เคย เพราะสามารถทดแทนในจุดที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย สี่ พาสินค้าของคุณไปได้ไกลขึ้นด้วยเทคโนโลยีบรรจุภัณฑ์แห่งอนาคตที่ช่วยรักษาอุณหภูมิ ลดแบคทีเรีย ลดกลิ่น กันกระแทก รวมถึงการจัดการด้วยระบบ Labeling และเทคโนโลยีบาร์โค้ดที่แม่นยำ ห้า ช่วยเพิ่มกำลังการผลิต เมื่อผลิตได้มาก ก็ทำให้ธุรกิจเติบโตได้มากกว่าที่เคย มาพบเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิต แปรรูป และบรรจุภัณฑ์สุดล้ำได้ที่ ProPak Asia สองพันยี่สิบเอ็ด และห้ามพลาด Virtual Event ที่รวบรวมผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม การผลิต แปรรูป และบรรจุภัณฑ์จาก สิบห้า ประเทศทั่วโลก และสัมมนาหลากหลายหัวข้อจากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท โปรแพคเอเชีย ดอท คอม สแลช วี อี เก้า ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้